ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้มีโอกาสเดินทางมาติดตามตัวเลข ความฝัน ของคุณยายฝันแม่นถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สองนะครับเนาะ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สองได้หลายแสนแห่งครับท่านผู้ชม ถูกติดต่อกันมาหลายงวดแล้วครับ ลอตเตอรี่นี่ก็ได้ปึกใหญ่ แถมถูก ถูกรางวัลที่สองอีกครับ ได้เงินหลายแสนแห่ง บ่าวแอมเราทงก็ได้เดินทางมาสอบถามคุณยาย ว่างวดนี้ได้เลขแล้วบ่แต่คุณยายเพิ่นก็ได้เลขเด็ดอีกคือเก่าครับ ไปติดตามรับชมเนาะครับเนาะ เพิ่นว่า มีคนมาบอกเพิ่นตา เป็นตาที่ ล่วงลับไปแล้วมานอนนำเพิ่นฝันเพิ่นว่า ไปติดตามเบิ่งเนาะครับว่าคุณยายสิฝันตัวใดครับ ครับสวัสดีครับคุณป้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณป้าเนาะครับเนาะคุณป้า
จ้า
คุณยายก็ได้เอาคุณยายซะ
เออคุณยายก็เอา
เนาะ คุณยายเนาะครับเนาะ บ่าวแอมนี่ผมยินข่าวว่า คุณยายนี่ ฝันแม่นคัก ถูกลอตเตอรี่มาหลายงวดครับ ถูกลอตเตอรี่มาหลายงวดติดต่อกัน ได้เงินหลายแสนแห่งได้รางวัลที่เท่าไหร่ครับ คุณป้า
วันที่สอง
รางวัลที่สองได้จักแสนครับ
สองแสน
ฮะ
สองแสน
สองแสนพอดีบ่ครับ
เออ
ได้จักใบครับรางวัลที่สอง
ได้ใบเดียว
โอ้ยเงินสองแสนนี่บ่แม่นน้อยๆเด้อมีโชคแฮงเนาะครับเนาะบัดนี้ที่นี่ได้เลขอิหยังอีกนำครับเนี่ยเลขอันนั้นมีบ่
เลขหยัง
ใต้ใต้ อิหยังนั่นนะ
กระดิน
มีบ่
โอ้ยก็งวดแม่นงวดบ่แม่นล่ะงวดถืองวดบ่ถือ
โอ้ โอ
บางหันข้องมันถือไล่ๆกันมาสามสี่งวด
โอ้ได้ได้ได้จักแสนครับโทษนะครับ
อันบางหันมาก็ได้ คนละแสน
ได้คนละแสน
ซื้อสองเจ้า
โอ้ย
เจ้าละแสน
เจ้าละเจ้าละแสนสองเจ้า แล้วก็ลอตเตอรี่นำเนาะครับเนาะ
ลอตเตอรี่
รางวัลที่สอง โอ
เออ้
ยดีใจนำนะครับแล้วเพิ่นสร้างบ้านใหม่ตัวครับคุณแม่เพิ่นเฮ็ดบ้านใหม่เลยครับเพิ่นมีโชคมีดวง
อืม
เบาแอมโลทงนี่ก็ยิน ยินว่า คุณยายฝันแม่นแห้งผมก็เลยมาติดตามนะครับ
อืม
ก็ ยินข่าวว่างวดนี่ก็ฝันอีกแล้วเนาะครับเนาะคุณยายเพิ่นก็ฝันอีกแล้ว ว่าสิเป็นตัวเลขตัวใดดีๆที่เด็ดเนาะครับเนาะไปฟังจาก คุณป้า คุณยายเอ้าคุณยายซะบ่าวแอมเนี่ยก็หลงอยู่เรื่อยเนาะครับเนาะขอโทษเนาะครับเนาะคุณยาย ฝันแม่น คุณยายซื้อหยังครับ
คือเพียงอ่อนแก้ว
ซื้อเพียง ซื้อเพียงเนาะไม่ใช่เพียงเนาะครับเนาะ
เนี่ยเพียง
ไม่ใช่เพียงครับ อันงวดนี้ฝันหรอบ่ครับ
ก็พันเห็นอันตาล่ะมาอยู่นอนนำ
ฝันเห็นตา
เห็นตา
ว่า โอ้ตาไปไสครับ
เห็นตาแล้วก็ตายนะ
ตาตายแล้ว
ตายแล้ว
ตายได้จักปีครับโทษนะครับเด้อ
สามปีนี่
โอ้สามปีนี่ฝันเกี่ยวแกครับคุณตา
เออ ฝันว่าเรามานอนนำ
ครับครับ เปิดปากก็ได้ครับ คุณ คุณยาย ผมบ่ได้เป็นโควิดแต่ผมฉีดยามาแล้ว เออจังซี่ได้ไหมครับ อ่ะ ครับ เอาเว้าเสียงดังๆเลยนะครับเด้อ ฝันว่าจังได
ฝันว่าเรามานอนนำ
ครับ
ผัดลูกชายผัดมานอนอยู่ทั้งเทิงทั้งแข่เทิง
เทิงแค่เทิงครับ
เออพ่อกับแม่ผัดนอนคนละข้างคนละฟังแข่น่ะ
อืม เป็นเป็นแค่ไม้ไผ่นี่เนาะ
เออเป็นแข่ที่ไม้ไผ่แต่เก่านั่นล่ะ
ครับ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  จังไดต่อบาดนี้ครับ
อันนี้ผัด สะเดิดขึ้น
เสด็จตื่น
สะเดิดตื่นขึ้น
อืม
ก็พอดีลูกชายแล้วไปทำงานบัดนี้ ก็เลย
ลูกชายไปทำ ไปจังไหน
รถมาตำกันล้อออก
ในในความฝันบ่ครับนี่หรือจังได
ยามมื้อเช้ามานี่
โอ้ยังมื้อเช้ามาอาจจะหลังจากหลังจากที่ฝันว่าลูกชายนี่ขึ้นมานอนนำ
เออ ไปนอน เออไปนอนนำ
เทิงแค่
เออทั้งแค่
แล้วก็พ่อใหญ่
พ่อแม่ก็นอนอยู่คนละข้าง
พอพอที่ที่ตายไปแล้ว
เออก็นอนข้างตะเวนตกแม่ก็นอนข้างตะเวนออก
อืม เป็นจังไดต่อครับบัดนี้
พอดีมื้อเช้ามาก็ ลูกชายไปเฮ็ดงาน
ลูกชายไปทำงาน
ไปทำงานก็ลบมาเอาอิหยังสะวันสะเบินนั่น
อืมโอ้สวรรค์ไปจออีหยังเนาะ
ลบมาเอาลบไปเออ
เฮ็ดงานอิหยังครับโทษได้หลายครับ
เฮ็ดงานก่อสร้างนี่แหละเฮ็ดงานบ้าน
เฮ็ดเรือน โอ้แสดงว่างานสร้างบ้านอยู่นี่ก็เฮ็ดเอาเองเนาะครับเนาะพุ่น
เออนี่ก็ลูกชายเฮ็ด
โอ้กว้างขวางกว้างขวางโอ้เป็นช่างรับเหมาบ่ครับ
เฮ็ดสร้างรับเหมา
อืม จังไดต่อครับบัดนี้
พอดีก็รถพวก เขาส่งอิหยังอันสลีนั่น มาตำเออลอตเตอรี่มาตำมา
เคอรี่รถเคอรี่โอ้ <laughs> บ่แม่นเซอรี่ <laughs> มีแต่บอกให้เซอรี่แล้วครับคุณแม่ รถ
เฒ่าก็เว้าบ่ถูก
ครับครับรถเคอรี่นะครับเนาะโอ้เว้าได้คือสิเว้าได้
ลอตเตอรี่
ชนกันบ่ครับ
มาส้นกันทั้งหน้า
โอ
เขาก็มาทั้งเทิงก่อนก็แล่นไปทั้งใต้แล้วเลยมาส้นเอาดีตัวมันบ่ล้มลง
้ โอ้ รถรถหยังรถกระบะตัวรถกระบะบ่
รถกระบะที่เขาส่งของนั่น
รถกระบะเอ่อตำก็เราขี่รถหยังบัดนี่
ขี่รถลูกนี่ล่ะ
ขี่รถรถกระบะคือกัน
เออรถกระบะคือกัน
โอ้ หลังจากที่ฝันว่าลูกชายขึ้นมานอนนำ
อืม
กับ
กับตา
พ่อกับตาที่ล่วงลับไปแล้ว
เออ
ยามมื้อเช้ามา ลูกไปเฮ็ดงานก็เกิดอุบัติเหตุ
ลูกไปเฮ็ดงานอุบัติเหตุ
เป็นหยังหลายบ่ล่ะครับ
คนบ่เป็นแล้วแต่ว่ารถมันเป็น
อืม
ล้อออก
ล้อออก
อืม
ล้อหลุด
ล้อหลุดข้างหนึ่ง
อืมครับ
พอดีไฟแนนซ์เขาก็มาเฮ็ดให้
ไฟแนนซ์
ไฟแนนซ์เขาก็มาเฮ็ดให้
โอ้ไฟแนนซ์มาเฮ็ดให้
เออ
เออก็ดีอยู่ตัวล่ะครับคุณแม่
อืม
บัดนี้คุณแม่ฝันเลขอิหยังครับบัดนี้โทษได้หลาย
ก็บ่ค่อยได้พันได้ล่ะ
คือทะเบียนรถน่ะบ่ได้จังได
ก็คิดว่าสิซื้ออยู่นั่นแหล้วสี่เก้านั่นสี่สี่เก้า
สี่สี่
โลกโลเลขรถลูกนะ
โอ้โอ้เป็น
สี่สี่เก้า
งวดนี้เป็นเลขตัวนี้
งวดนี้สิเอาตัวนี้
อืม ครับครับสี่สี่เก้า
อืม
หลังจากฝันว่าลูกชายอั่นขึ้นมานอนนำกับตาที่เสียไปแล้ว
อืม
ลูกก็ขี่รถไปเกิดอุบัติเหตุ
มื้อเช้ามากก็ลูกขี่รถไปอุบัติเหตุ
โอ้ยก็อุบัติเหตุ
อืม
คุณแม่ก็ฝันแนวนี้
ก็พันจังซี่ล่ะ
บาดบัดนี้ก็ว่าสิซื้อเลขทะเบียนรถ
สิว่าสิซื้อนี่ล่ะ
อ่ะตัวใดบอกให้ท่านผู้ชมฟังอีกครั้งหนึ่งครับ
สี่สี่เก้า
สี่สี่เก้า
จ้ะ
อายุคุณตาที่ที่ที่เราเสียไปแล้ว
ตายไปนั่นเจ็ดสอง
อายุเจ็ดสิบสองปี
เออ
โอ้ อายุก็ก็อายุยืนเนาะ
อืม
ไปดีเด้อคุณตาเด้อบ่าวแอมกะบ่ได้ลวงเกินหยังเด้อมาสัมภาษณ์คุณยาย
อืม
เนาะครับเนาะเจ็ดสิบสองบ่ครับ
เจ็ดสิบสอง
อาจสิออกอายุเราก็ได้ได้ครับ เจ็ดสิบสองคุณคุณยายอายุจักปีครับ
หกสิบแปด
หกสิบแปดโอ
หกสิบ้แปดนะ
ปัญหาเอฟ ซี เพิ่นถาม แต่ถือนักแห้งเนาะ
อืม
ก็ดีใจนำอยู่ครับดีใจนำอยู่ครับ
<laughs>
อัน หกสิบแปดกับอายุเจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองบ้านเลขที่ยี่สิบห้าทับสอง
บ้านเลขที่ยี่สิบห้าทับสองโอ้ ยี่สิบห้าทับสองเนาะครับเนาะ
บางหันมันก็ออกดุได้นี่
อืมมันออกดูบ่ครับ
ออกดุอยู่บางหัน
อืมบางหันออกดูเนาะครับเนาะ
อืม
โอ้ถือลอตเตอรี่ รางวัลที่สองเกือบรางวัลที่หนึ่งเนาะคุณแม่เนาะ
อืม รางวัลที่สองเนื้อสอง
รางวัลที่สองสุยงวดนี้สิเอารางวัลที่หนึ่งบ่ครับ
<laughs> คิดว่าอยากได้อยื่นแล้วคิดว่าสิเอาอยู่นั่นติ
ครับครับงวด ให้ให้โชคให้หมานเด้อครับ คุณแม่เด้อ
อืม
ให้โชคให้หมานแต่นี่ก็
ถูกแน่พอได้แจกลูกแจกหลานแน่
โอ้ครับ อันแต่คุณแม่ก็ถือดูเนาะครับเนาะ
อืม
ถือบ่จักถือเลขอัน บ่จักถือลอตเตอรี่ โอ้ว่างวดนี้ บ่าวแอมผมยินข่าวว่าถือลอตเตอรี่มาถือเลขนักบ่าวแอมก็เลยอัน มาติดตามตัวเลขกับคุณยาย เพิ่นฝันเกี่ยวกับลูกชายเพิ่นก็ได้ สี่สี่เก้าบ่ครับ
สี่สี่เก้า
สี่สี่เก้า
สี่สามตัว
มั่นใจคัก โอ้ สี่สี่เก้าสี่สองตัวเหรอครับคุณแม่
สี่สาม
ฮะ
สี่สามตัว
สี่ซึ่งทะเบียนรถบ่โอ้
เออมีสี่ตัว สี่สี่สี่เก้า
โอ้นี่ตัวนี้ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถตัวนี้
โอ้ก็แล้วแต่เฮาสิไปซื้อตัดหน้าตัดหลังเล่นเนาะครับเนาะ โอ้ยลูกชายก็ไปเฮ็ดงานเออแน่ๆๆเกือบลืมตัวอายุลูกชายจักปีครับ
หลงคือกันเด้อตัวนี้ก็ดี
บ่โอ้โอ้จำบ่ได้ก็บ่บ่เป็นหยังครับคุณแม่
จำบ่ได้ อายุสามสิบไม่ใช่สี่สิบบ่
อืม อายุสิสามสิบหรือสิสี่สิบ
คันอืมคันสามสิบกว่านี่คันบ่สี่สิบ
ผมก็ยินข่าวว่าเพิ่นเป็นผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านก็คือสิอายุหลายละจนจังได้เป็นผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านเนาะ
อืม เออ
อืมลูกชายเพิ่นก็เป็นผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็เลย ก็สิหลักสี่ล่ะผมว่า
อืม
แต่สิสี่เท่าใดก็บ่ฮู้หรอกเอาแต่ความฝันของคุณ ยายนี่ก็พอแล้วล่ะผู้เพิ่นถูกหลายนี่
อืม
ถูกหลายแสนนี่ครับเอ้าย้ำตัวเลขคุณแม่คุณแม่สิซื้อตัวใดกันแน่ทะเบียนรถสี่สี่ครับ
ว่าสิซื้อเอา สองห้านี่แหละกับ สี่สี่เก้า
บ้านเลขที่นี่เนาะ
บ้านเลขที่บ้านเลขที่สองสองโอ้ห้าสองห้าทับสอง
อืม บ้านเลขที่บ้านที่บ้านเลขที่สองห้าทับสอง
อืม
อัน แล้วก็ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถสี่สี่สี่เก้า
สี่เก้าโอ้ครับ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 คุณแม่สิซื้อตัวใดก่อนบาทนี่เอ้าคือว่าตัดหน้าตัดหลังเด็ด
เก้าสี่สี่เก้า กับสี่สี่นำ
สี่สี่มันถ้าสามตัวล่ะ
สี่สี่สี่เก้าติ
สี่สี่สี่เก้า <laughs> ใส่เลยเนาะครับโอ้ให้มีโชคมีลาภเด้อคุณแม่เด้อทะเบียนรถกับอันบ้านเลขที่กับอายุพ่อใหญ่
อ่า อืมเจ็ดสอง
พ่อใหญ่อายุเจ็ดสิบสอง คุณ
อายุแม่ก็หกแปด
หกสิบแปดอายุลูกชายนี่บ่ฮู้เนาะครับเนาะ
อายุสุดท้ายสิอยู่หลักนั่นหลักสี่นั่นล่ะ
ครับแนวเพิ่นเป็นผู้ซอยก็
อืม
ขอบคุณคุณแม่ คุณแม่หยังก็คุณยายเพียงบ่ครับหรือจัง
คุณยายเพียงอ่อนแก้ว
ยาย ยายเพียงอ่อนแก้วหลายๆเด้อครับเด้อ ให้คุณยาย โชคหมานอีกครับงวดนี้
อืม
เพราะว่าคุณยายก็ได้หลาย
เดี๋ยวจังบุญแน่
ครับสาธุสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกับศิลาคุณแม่ไปก่อนครับขอบคุณหลายๆเด้อครับคุณแม่ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
อืมสวัสดีค่ะ
ครับเดี๋ยวบ่าวแอมก็สิสรุปตัวเลข ของคุณยายให้ อีกครั้งหนึ่งเด้อครับเด้อครับครับครับท่านผู้ชมนี่เด้อเลขคุณยายเพียงครับ
จ้า
เลขยายเพียงฝันแม่นถึงลอตเตอรี่รางวัลที่สองครับ สุยรางวัลที่หนึ่งครับได้รางวัลที่สองเด้อครับเด้อท่านผู้ชมเด้อ เลขทะเบียนรถนี่เป็นสี่สี่สี่เก้า สี่ตัวเนาะครับเนาะแต่เพิ่นตัดหน้าตัดหลังเล่นนะครับเด้อ เพิ่นสิซื้อสี่เก้าสี่เพิ่นว่าทะเบียนรถที่ชนกันเนาะครับเนาะ ก็สี่เก้าตัดหน้าตัดหลังเล่น กับอายุ คุณตา ที่เสียไปแล้วอายุเจ็ดสิบสองปีครับ เจ็ดสองสองเจ็ดเนาะครับเนาะกลับหน้ากลับหลังกันเล่นเนาะครับเนาะ แล้วก็อายุ ยายเพียงเนาะครับเนาะอายุคุณยายเพิ่นหกสิบแปดปีครับบ้านเลขที่สองห้าห้าสองครับกลับหน้ากลับหลังกันเล่นครับ ทะเบียนรถสี่สี่สี่เก้า สี่ตัวเนาะครับเนาะ แต่คุณยายเพิ่นก็มักเลข สี่เก้าสี่เพิ่นมัก เก้าสี่สี่เก้า กับอายุ ตาที่ตายไปแล้วล่ะครับผม เจ็ดสองสองเจ็ดไปตัดหน้าตัดหลังเล่น งวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิถือรางวัลที่หนึ่งได้ครับท่านผู้ชม ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ เพื่อนมีโชคมีลาภนำกันครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกะลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยๆครับ